ต้องขอสอบถามก่อนนะคะ ไหนใครมาจากที่ไหนกันบ้างคะ อย่างนี้ดีกว่า ตอนแรกอันมาใช่ปะอันก็ไม่รู้ว่าจะมาคุยเรื่องอะไร แต่ทีนี้เรามาทำความรู้จักกันก่อนดีไหมคะว่า เราเป็นใครมาจากไหน ขอถามนะคะ ตอนนี้ที่นั่งอยู่ตรงนี้ ใครเป็นเจ้าของกิจการ และก็กำลังจะเตรียมตัวเป็นเจ้าของกิจการยกมือค่ะ ไหนไหนล่ะเอาฝั่งนี้ล่ะคะฝั่งนี้ค่ะ โอ้มีหนึ่งคนนะคะ และตอนนี้ใครเป็นพนักงานประจำยกมือค่ะ อ้าวทำไมคนเดิมยกมือตลอดเลย และตอนนี้ใครเป็นนักศึกษายกมือหน่อยค่ะ โอ้โห ขอบคุณมากๆ เพราะว่าหลายๆ คนที่มาเราอยากมีความฝันใช่ไหมคะ และคำถามสุดท้าย ก่อนที่เราจะรู้จักว่าโรงงานเบเกอรี่สุดติ่งกระดิ่งแมว หรือคุณครูอัน Bake with อันเนี่ยเติบโตได้ยังไง อยากสอบถามนะคะว่าไหนตอนนี้ใครอยากรวยบ้างยกมือ อ่ะใครไม่ยกมือแสดงว่าไม่อยากรวยนะ โอเคไหมอ่ะถามใหม่ ถามใหม่ แสดงว่าตอนนี้ถ้าเราขอพรได้ เราอยากรวยเรายกมือ ถ้าใครไม่ยกมือแสดงว่าไม่อยากรวยใช่ไหมคะ เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ ตอนนี้ตั้งสติให้ดีแล้วก็ฟังคำถาม ใครอยากรวยบ้างคะยกมือ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แสดงว่ายังไม่ตื่น แสดงว่ายังนั่งอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งถามใหม่ ถ้าเราขอพรได้หนึ่งข้อ แล้วเราก็บอกว่ายกมือสิ ถ้าคุณยกมือคุณจะรวยนะ แสดงว่าถ้าเราไม่ยกมือ เราไม่อยากรวยเหรอ เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ ใครอยากรวยบ้างยกมือ โอ้โหเพิ่มมากขึ้น เพิ่มมากขึ้น ขอบคุณมากนะคะที่ร่วมเล่นเกมกับอัน อันขออนุญาตแนะนำตัวมา1 นาทีได้หรือไม่ได้คะ อันขออนุญาตแนะนำตัว1 นาที ได้หรือไม่ได้คะ ได้เนาะได้เนาะ อันนะคะ ชื่ออัน อัณณ์ชญา สิริโชติพัชญ์มีผู้ติดตามแฟนเพจทำขนมกับอัน 670,000 คน และอีกแพลตฟอร์มหนึ่งมีผู้ติดตามโรงงานเบเกอรี่สุดติ่งกระดิ่งแมวอยู่ที่ 500,000 คน มันเลยทำให้เราอะค่ะก้าวกระโดด เพราะว่าเราเริ่มสร้างตัวตน แสดงว่าเรามาถูกทางแล้วว่า การที่เราอยากมีตัวตนเราอยากรวยเราต้องสร้างตัวตนก่อนใช่ไหมคะ แต่วันนี้สิ่งที่อันจะมาพูดให้ทุกคนฟังว่า การที่อันทำธุรกิจ 10 กว่าปีที่ผ่านมา เติบโตได้ภายใน2 ปี อันทำแค่ไม่กี่อย่างนะ อันทำแค่2 อย่างเองนะ การที่เราจะ เป็นนักธุรกิจมันไม่ได้ยากเลย ใครก็ตามที่กำลังเป็นพนักงานประจำอยู่ใครก็ตามที่อยากออกจากงานประจำเพื่อมาเป็นเจ้าของกิจการมันไม่ยากเลยลองพูดตามอันนะคะว่าการเป็นเจ้าของกิจการมันไม่ยาก มันไม่มีอะไรยากเลยเพราะว่าการที่จะทำให้ประสบความสำเร็จมีแค่2อย่างเองนะ มีแค่2อย่างเองนะ อันทำเมื่อก่อนอันเป็นพนักงานประจำมาก่อนอันเลยเข้าใจว่าการที่เราคนคนหนึ่งอยากมาเป็นเจ้าของกิจการน่ะ เราเป็นพนักงานประจำเราสามารถทำได้นะเราสามารถทำได้ พอเราออกมาจากงานประจำใช่ไหมคะแล้วเรามาเป็นเจ้าของกิจการ10 กว่าปีที่ผ่านมา เป็นไหมธุรกิจนะคะเหมือนเล่นเต้นลีลาศ มีคนถามว่าอันทำธุรกิจมาแล้ว10 ปีธุรกิจตอนนี้เป็นยังไงบ้างเหมือนเต้นลีลาศเต้นลีลาศยังไงคะ1 2 3 1 2 3เดินไปเดินมาถอยไปถอยกลับมันไม่ไปไม่มาจนเราเองมาคุยกับแฟนเราว่าเฮ้ย เราลาออกจากงานประจำเนี่ย มา10 กว่าปีแล้วทำธุรกิจมาทำไมมันเหมือนเต้นลีลาศอะ เราก็ได้คำตอบว่าที่เราเองอะไม่ไปไม่มาเต้นลีลาศเต้นลีลาศไปเต้นลีลาศมาเพราะว่า ทีมงานของเราไม่แข็งแรง ใครกำลังประสบปัญหา ตอนนี้ใครเป็นเจ้าของกิจการแล้วกำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับองค์กรเกี่ยวกับการทำงานเกี่ยวกับคน การทำงานเป็นเจ้าของกิจการสิ่งหนึ่งเลยนะที่ ทำให้เราเติบโตช้า ทีมงานของเราไม่แข็งแรง เราก็เลยได้คุยกับแฟนเราว่าเฮ้ยการที่เรามาทำกิจการเนี่ย10 ปีแล้วเนี่ยมันไม่ได้ประสบความสำเร็จอย่างที่เราหวังเนี่ย ประเด็นหลักๆเลยนะเราไม่โคตรเก่งถ้าเราไม่เก่งเราก็ทำธุรกิจไม่ถึงขนาดนี้แต่สิ่งหนึ่งเลยที่เราไม่สามารถไปได้ไกลมากกว่านี้คือทีมงาน ไม่ใช่ทีมงานไม่เก่งนะทีมงานเราเก่งแต่ตัวผู้ประกอบการเองเนี่ยดึงศักยภาพของทีมงานไม่สุด เราก็เลย เอางี้ไหม เราลองไหมเราไปคนเดียวไม่ได้เราไป2 คนก็ไม่ได้การจะไป10 ล้าน100 ล้านพันล้านหรือแม้หมื่นล้านเราไป2 คนไม่ได้การที่เราจะไปได้เราต้องไปเป็นทีมเอางี้ไหมเราทำแบบนี้กับพนักงานนะ เราเลยเล่นเกมกับพนักงานแบบนี้ค่ะ จัดทริปสร้างแรงบันดาลใจ บริษัทเบควิทอันโรงงานสุดติ่งกระดิ่งแมวจัดทริปพาพนักงานไปเที่ยวปีหนึ่ง4 ครั้ง ใครอยากไปเที่ยวบ้างคะยกมือ จัดทริปไปเที่ยวปีละ4 ครั้งทริปแรกที่เราไปคือ ล่องเรือดินเนอร์แม่น้ำเจ้าพระยา แบบนี้ คือพนักงานทุกคนนะคะเข้ามาหาเราค่ะเขามีความฝันและมีความหวังหวังอะไรในชีวิตทำงานประจำฉันอยากมีบ้านฉันอยากมีรถฉันอยากมีชีวิตที่ดีฉันอยากมีชีวิตที่ ไฮโซฉันอยากมีชีวิตที่ได้กินอะไรก็ได้ฉันอยากทำอะไรก็ได้แต่บางสิ่งบางอย่างเขาไม่สามารถทำด้วยตัวเอง บ้านเหรอเราจะซื้อบ้านให้เขาไหมเจ้าของไม่มีซื้อรถเหรอเราซื้อให้เขาไม่ได้แต่สิ่งเดียวที่เราจะทำให้ได้คือจัดทริปไปเที่ยว เราจัดทริปไปเที่ยว ก่อนหน้านี้เราบอกว่าเฮ้ย เราทำยอดสิถ้าทุกคนทำยอดได้เราจะพาไปเที่ยวนะ ตื่นเช้ามาคุยกันเป้าหมายของเราปีนี้วันนี้ ได้ยอดเท่านี้เราจะไปเที่ยวปุ๊บปุ๊บก็ไปไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งเลยที่ทำให้เราประสบความสำเร็จคือให้เลย การเป็นเจ้าของกิจการอันอยากจะฝากไว้อย่างหนึ่งนะว่าคนที่เดินมาทำงานกับเราอะที่จะทำให้งานเราประสบความสำเร็จอะเราอะเขาอะจะพูดว่าไงเดียเราใช้งานเขาฟรีนะ ทุกคนเชื่อป่ะ การที่พนักงานคนหนึ่งมาสมัครงานกับเราอะเราใช้งานเขาฟรีนะ30 วันเราถึงจ่ายเงินเดือนเขานะ ไม่มีบริษัทไหนที่อ่ะพี่ให้เงินน้องก่อน100,000น้องไปทำงานให้พี่มันไม่มีนะมีแต่พนักงานคนนั้นเดินมาหาเราแล้วทำงาน30 วันเราถึงจ่ายเงินเขามันจะเป็นอะไรล่ะถ้าเราให้เขาก่อนที่เขาจะให้เรา เขาให้เรามาตลอดนี่30 วันทำงานให้เรา30 วันเราค่อยจ่ายเงินทำไมเราเป็นผู้ประกอบการจะให้เขาไม่ได้ อันบอกเลยว่า เป้าเดือนนี้พี่ขอยอดเท่านี้เท่านี้ แล้วถ้าได้พี่พาไปทริปล่องเรือยอชต์แต่งตัวไฮโซแบบหรูๆแต่อันเหนือกว่านั้นซื้อตั๋วเลยทั้งที่ทีมงานยังทำงานไม่ได้ คือใจแลกใจอ่ะฉันซื้อแล้วอ่ะ ฉันบอกว่าฉันให้เธอจริงนะฉันซื้อแล้วซื้อปุ๊บ บอกเลยว่าทีมงานเบควิทอันทีมงานสุดติ่งกระดิ่งแมวไม่เคยถามหาเวลาเลิกงาน พนักงานทุกคนทำงาน9 โมง เลิกงาน6 โมงเย็นบางคนทำงานถึงตี 1 ตี 2เพราะว่าทุกคนต้องการเป้าที่เขาต้องทำร่วมกันที่จะใช้ชีวิตแบบนี้ทริปแรกผ่านไป จัดต่อไม่พอนะจัดต่อนะจัดต่อนะ พาไปฮ่องกง การพาไปฮ่องกงของเราทุกคนขา เราไปไงรู้ปะ เราซื้อตั๋วเลยเราบอกว่าเฮ้ย4 เดือนนี้พี่ขอยอดเท่านี้แต่พี่เหนือกว่าพี่จ่ายตั๋วเลย แล้วก็ทุกคนก็ทำเป้าทำเป้าทำเป้าแต่การที่เรา เองค่ะ จะทำให้พนักงานที่เขาสามารถที่จะ อยู่กับเราได้ตลอดเวลาคือเราต้อง active เขาตลอดเวลา แล้วการไปเที่ยวของ Bake with อัน 4 เดือนครั้งทริปฮ่องกงทริปฮ่องกง3 วัน 3 คืน เดือนตุลา แล้วเดือนมกรา ดูพลุเดือนพฤศจิกา งานปีใหม่ ยังไม่พอ 15 มกรานี้ เมื่อกี้นี้ที่ผ่านมา ไปญี่ปุ่น เห็นไหมคะว่าการทำงานของ Bake with อันและสุดติ่งกระดิ่งแมว มันจะประสบความสำเร็จได้ ถ้าไม่มีทีมงานที่ดี วันนี้ถ้าน้องๆคนไหนอยากเปลี่ยนงาน อย่าลืมนึกถึงสุดติ่งกระดิ่งแมวและ Bake with อันนะคะ บ๊ายบาย
Audio Jungle.